สวัสดีค่ะ พบกับซอนญ่าวาไรตี้ค่ะ มาอัปเดตกันเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ไวรัสน่ากลัวกว่าการฉีดวัคซีน หรือว่าวัคซีนน่ากลัวกว่าไวรัสนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มี fake news เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ว่าฉีดแล้วตาย ฉีดแล้วอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นนี่นู่นนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังท่านศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์อุดมคชินทรนะคะ ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ว่าท่านให้ข้อมูลว่าอย่างไรบ้างนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวฉีดได้ไหม แล้วเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ เราลองมาฟังท่านดูค่ะ เชิญรับฟังเลยค่ะ
Sinovac เนี่ยนะครับได้ประโยชน์ในการป้องกันการเจ็บป่วยที่มีอาการเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยได้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวไวรัสเองเนี่ยน่ากลัวกว่าตัววัคซีนเยอะมากฉีดแล้วตายจากวัคซีนเนี่ยยังไม่มีนะฮะยืนยันว่ายังไม่มีการตายจากการฉีดวัคซีนโควิดในโลกนี้เลยนะเป็นข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะครับอยากจะย้ำเรื่องความปลอดภัยตรงนี้นะครับคนที่เป็นพิษสุราเรื้อรังแพ้อาหารทะเลเพนิซิลลินจะฉีดวัคซีนได้ไหมได้ครับไม่ได้เป็นข้อห้ามเลยครับหรือถ้าท่านตั้งครรภ์แล้วท่านคลอดลูกมาเด็กจะกินนมแม่ได้ไหมกินได้ครับไม่มีปัญหาเลยอีกอันคือคนที่เป็นโรคเอดส์แล้วเขารักษาอยู่เนี่ยภูมิคุ้มกันเขาจะกลับมาเหมือนปกติครับมันก็ฉีดได้ครับไม่เป็นข้อห้ามเช่นเดียวกัน ระหว่างรอวัคซีนเนี่ยช่วงระหว่างรอหรือแม้ท่านฉีดวัคซีนไปแล้ว พฤติกรรมของท่านครับท่านต้องป้องกันตัวเองสูงสุดไม่ให้ไปรับเชื้อมาจากคนอื่น หรือถ้าท่านรับเชื้อมาแล้วท่านต้องไม่เอาเชื้อไปแพร่คนอื่นครับผมเองก็อยากจะย้ำอีกทีนะครับว่าสิ่งที่ท่านจะปกป้องตนเองและปกป้องสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ได้สามข้อครับหนึ่งขอให้ท่านใส่แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อท่านออกจากบ้านท่านต้องคิดไว้ก่อนว่าเขาอาจจะติดเชื้อโดยไม่รู้ตัวก็ได้อันที่สองเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตรขอให้ทำให้ได้มากที่สุดโรคระบาดมันจะติดต่อกันได้คือมันต้องอยู่ใกล้กันและอันที่สามก็คือท่านจะต้องล้างมือบ่อยๆหรือใช้แอลกอฮอล์เจลเช็ดเป็นวันละร้อยรอบพันรอบก็ทำได้เพื่อจะช่วยฆ่าเชื้อโควิดหรือลดจำนวนเชื้อให้มันลดลงให้น้อยที่สุดเพื่อจะให้มันแพร่เชื้อต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสามมาตรการนี้สำคัญที่สุดตอนนี้เรายังไม่มีวัคซีนที่จะฉีดคนได้เกือบทั้งโลกจริงๆการป้องกันตัวเองปกป้องตนเองโดยหลักสามอันนี้นะครับจะช่วยให้ท่านรอดพ้นจากโควิด
ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นะคะ จากสบคนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลจากส่วนราชการนะคะ ซึ่งซอนญ่าเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ขออนุญาตนำมาโพสต์ในช่องซอนญ่าวาไรตี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าการฉีดวัคซีนมีผลดี กว่าการไม่ฉีดนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ